ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับแฟนคลับนะของอาจารย์วิสิตนะครับ วันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์อของติดตั้งก๊าซ ซี เอ็น จี หรือ NGV นะครับ Compressed Natural Gas นะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาดูตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือวาล์วหัวถัง กับอีกตัวหนึ่ง ก็คือตัว คุณนัทเปิดฝากระโปรงให้หน่อยนัทเปิดฝากระโปรงหน่อย จะดูวาล์วรับก๊าซ วาล์วหัวถังนะครับ นะ ตัวนี้เป็นวาล์วหัวถัง <coughs> เราก็จะไปดูว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันทำงานยังไงนะครับ ตัวนี้ก็คือ หัวรับก๊าซนะครับ หัวรับก๊าซนี่ต้องติดตั้งอยู่ใน ส่วนที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเชื่อมแน่นหนาอย่างดีนะครับเวลา เกิดอุบัติเหตุ คำว่าเกิดอุบัติเหตุก็คือบางทีลูกค้ายังไม่ถอดเลยนะ ขับรถออกไปแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพวกนี้จะแน่นหนาเราก็จะมาดูตัวนี้ นะว่ามันปิดมันเปิดยังไงนะครับ ตัวนี้ก็คือ ซี เอ็น จี นะโอเค เราจะไปที่อุปกรณ์ของจริง <coughs> นี่ก็มาดูของจริงนะครับเอาตัวแรกเอาเอาตัว หัวรับก๊าซก่อนก็คือตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีบอกโค้ดกับอะไร
Close กับ Open ครับ
อ่าเห็นโค้ดไหมครับนะมันนะ
เนี่ยนี่ close close หมุนไปทางนี้
โค้ด อ่า
ตามเข็มนาฬิกา
อ่า
Open นี่หมุน
โค้ดนี่คืออะไร
Close นี่คือปิดครับ
โค้ดนี่คือ
ก็คือ เติมเติมปิดการใช้งานแต่เติมแก๊สก็คือ close ก็คือ เราก็จะเติมจากหนึ่งจากช่องหัวรับก๊าซเนี่ยแล้วก็ก๊าซก็จะเข้าไปที่ถัง
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราบิดไปทางด้านโค้ดก็คือเอาไว้เติมแก๊สเข้าถัง
ออก ไว้เติมแก๊ส ครับ
เติมแก๊สจากปั๊มแก๊สจากสถานีแก๊สนะครับเติมเข้าตรงนี้ แล้วไปเข้าถังถังอยู่ทางไหนอ่าโอเคนะ
ถังอยู่ตรงนี้ครับถังอยู่ด้านสองนี่
อ่าต่อไปพอเราเติมเต็มเสร็จร้อย
แล้วก็
เราก็
Open ก็คือเปิด
อ่า เราก็เปิด
ก็
พอบิดไปทางด้าน
จาก
open นี้
ครับ
นะครับบิดไปทางด้าน open บิด open นี้มันก็คือเปิดจากถัง
ถังไปสู่หม้อต้มทางสาม
อ่าเปิดจากถังไปสู่หม้อต้มก่อนเข้าหม้อต้มก็จะไปผ่าน
solenoid valve
อ่า solenoid valve ก่อนเพราะฉะนั้นให้ดู pattern โอเคไหมครับ pattern นี่นะครับตัวนี้ นะมันอยู่ตรงนี้ อ่า ถ้าเราปิดก็เติมหนึ่งเข้า ถังนี่ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราเปิด เปิด open ก็คือ
จากถัง
จากถังออกไปผ่าน solenoid ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วเข้าหม้อต้มเข้ากรองเข้ารางหัวฉีด นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของมันนะ ส่วนแรงดันที่เขาลดก็ถ้าเป็นหัวฉีดก็สองร้อยบาร์ลงสิบ ลงสองนะครับถ้าเป็นหัวฉีดแบบ
ดูด
ดูดก็คือสองร้อยลงสิบลงสองแล้วลงศูนย์อันนี้เป็น pattern นะครับ เอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ต่อไปตัวต่อไปก็คือ manual valve
วาล์วหัว ถัง
manual valve ก็คือตัวนี้ มันมีอะไรบ้างพี่สมชาย
มันมี
เขาเอาแก๊สเข้าตรงไหนแก๊สเข้าตรงไหน
แก๊สเข้า แก๊สเข้านี่ฮะพวกตามล็อกนี่นี่ที่
ตรงไหนตรงไหนเอาให้ดี
นี่ อันนี้ครับ
อ่า
ก็คือแก๊สเข้าตรงนี้
อ่าแก๊สเติมมาจากหัวรับก๊าซเข้าเข้าตรงนั้น
ครับ
พอเข้าแล้วมันไปไหนในถังฝั่งไหนไปถัง
ไปถังเข้านี่ก็คือเปิด
อ่าก่อนที่จะเข้าเราต้องเปิดไว้อ่าโอเค
ก็คือเปิด เปิดถังแล้วเข้า
อ่าแล้วทีนี้สกรูฝั่งเดียวกันนี้มันเขียนอะไรดูดิ
ตัวนี้เอ่อทนเอ่อแรงดันอยู่ที่สามสิบกิโลปาสคาลแล้วก็อุณหภูมิที่หนึ่งร้อยสิบองศาซี
อ่าก็คือภาพนี้นะครับ นะมันเป็นวาล์ว นะสามารถที่จะ
บลู
อ่า blow pressure ออกที่ความร้อนหนึ่งร้อยสิบองศาซีตัวนี้นะครับแรงดันอยู่ที่สามสิบเมกะพาหรือสามร้อยสี่กิโลกรัม สามร้อยสี่จุดเก้าเจ็ดกิโลกรัมต่อตารางเซน ส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้
ตัวนี้ครับ
นะ ตัวนี้ก็คือตัวที่พี่เขาชี้อยู่นะเป็นตะกั่วนะครับ
ที่อุณห
นะ ละลายนะที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยสิบองศา
หนึ่งร้อยสิบองศา
ซีครับ
ซี นะแล้วตัวล่างถัดไปนั่นคืออะไร
ตัวนี้ฮะ
อ่า
ตัวนี้ก็จะไปถ้ามีกรณีที่มีถังอีกใบหนึ่งก็คือจะไปต่อพ่วงถังอีกใบหนึ่ง
อ่าคลายออกดิ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าสมมติมีถังสองใบตัวนี้ก็เป็น อ่าข้อต่อที่ต่อจากถังใบนี้ไปอีกถังใบหนึ่งใช่ไหมเช่นพวกรถสิบล้อ
ใช่ครับ ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นนี่เป็นวาล์วอันนี้เขาเรียกว่าวาล์วหัวถัง สรุปวาล์วหัวถังก็คือตัวนี้นะครับนะ มี pressure ดันออกอยู่ที่ สามร้อยสี่จุดเก้าเจ็ด กิโลกรัมต่อตารางเซนฝั่งนี้เป็นตะกั่วนะครับ อันนี้ก็คือของ วาล์วหัวถัง ฉะนั้นคลิปนี้สั้นๆเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะ วันนี้ก็ให้ได้สองตัวนี้นะก็คือ หัวรับก๊าซกับวาล์วหัวถัง ของ ซี เอ็น จี ของ ซี เอ็น จี ใช้รหัสอะไรอ่ะ ตัวมาตรฐาน
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่ง อาร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์
อาหนึ่งหนึ่งศูนย์
E C E C E R หนึ่งศูนย์ศูนย์
ก็คือ คืออะไรครับ มาหนึ่งหนึ่งศูนย์อาร์เห็นไหมครับนะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์อา
เพราะฉะนั้นตรงรางหัวฉีดเนี่ยมันใช้ร่วมกันได้กับ แอล พี จี นะครับเพราะตรงนี้แรงดันมันสองกิโลใช่ไหม
สองบาร์ครับ
อ่าสองกิโลหรือสองบาร์ก็ใช้
สองบาร์เท่า
มาตรฐานหก เจ็ด อาร์ ได้นะครับหรือจะใช้ตัวหนึ่งร้อยสิบ อาร์ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ นะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ